เปิดบ้านมะนาว อดีตนางเอกช่องเจ็ด หายหน้าหายตาไปจากวงการเลยค่ะสำหรับสาวมะนาวศรศิลป์ที่ก้าวเข้าสู่วงการจากการประกวด Miss Teen Thailand สองพันแปด จนทำให้สาวมะนาวมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ด แต่หลังจากที่หมดสัญญา สาวมะนาวก็ได้หายหน้าออกจากวงการเพื่อไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งปัจจุบันสาวมะนาวก็สำเร็จการศึกษาปริญญาโทด้านการตลาด มหาวิทยาลัยกรีนิช ลอนดอน ประเทศอังกฤษแล้ว นอกจากนี้เธอยังผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ ควบคู่กับการทำงานประจำที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำแห่งหนึ่ง แผนกสร้างภาพลักษณ์องค์กร และโฟกัสกับการทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งเธอยังได้เผยว่า นาวรับผิดชอบงานสร้างภาพลักษณ์องค์กร ดูเรื่องสังคม เด็ก รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม ถือว่าเป็นโจทย์ยากพอสมควร เราจะทำยังไงดีเพื่อปลูกฝังให้พนักงาน ให้เด็กๆและทุกคนเข้าใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เรียกว่าการห่างหายออกไปจากวงการในครั้งนี้ ก็ทำให้สาวมะนาวนั้นเติบโตขึ้นมากๆเลยค่ะ ทั้งหน้าที่การงานและยังได้แสดงความรู้ความสามารถของตัวเองที่ได้ร่ำเรียนมาอีกด้วย และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของสาวมะนาว ก็สามารถเข้าไปติดตามเธอใน อินสตาแกรม ได้เลยค่ะ เพราะสาวมะนาวมักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองอยู่ตลอด และเวลาว่างส่วนใหญ่เธอก็มักจะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเป็นหลัก ทั้งปลูกพืช ผักสวนครัว อยู่บริเวณโดยรอบของบ้าน และออกกำลังกายอยู่หน้าบ้านเป็นประจำแถมความสวยน่ารักของสาวมะนาวก็ทำเอาหนุ่มๆต่างพากันใจละลายไปตามๆกันเลยค่ะ ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวเลิกรากับตองกวิน ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยไป ทำให้เธอไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเหมือนเมื่อก่อนมากนัก แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง เรียกว่าสวยใสน่ารักแบบนี้ต้องมีหนุ่มๆแวะเวียนเข้ามาขายขนมจีบตลอดแน่ๆเลย